ไปเลยบวก <laughs> ไปเลย ไปดิ ไปดิ ไปไปโชคดีนะวัยรุ่น <laughs> เอา <laughs> ล่วงไอ้ควาย <laughs> เอาเว้ย เออ อันไหนต่อ เออ เออ ไปแล้วเดี๋ยวดิ ไปเลย อันสุดท้าย อันไหนวะ <laughs> อันไหนวะ มาดวงไปดวงไปเลย ไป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 แกไปดิ เออ กู cast เกมอยู่กูไม่อยากกด ไปไปไปแกละไป ขอบคุณมากนะ <laughs> คนเหลี่ยมจัดก็ต้องชนะแบบนี้แหละครับวะ อ้าว ชนะ
Dear player,
ว้าว
you have